จะเป็นคำความฝัน เขาบอกว่ามึงทุกข์ขนาดเนี้ยทำไมมึงไม่ไปหากู
มานี่มาตั้งแต่เมื่อไหร่เคยมาหรือยังครับ
ไม่เคยค่ะครั้งแรก
ยังไม่เคยมาเลย
ค่ะ
แล้วก็มีคนแนะนำไหม
ก็มีค่ะมีเพื่อนเขามาก่อนเขา
แต่ก็เคยรู้จักชื่ออาจารย์แห้วบ้างหรือยังครับ
มันเคยขึ้นเด้งในเฟซของหนึ่ง
อ๋ออันนี้
แต่เราก็พูดมาเป็นปีแล้วว่าชวนเพื่อนว่าเฮ้ยถ้าอยากไปหาอาจารย์แห้ว
อือฮึ
ก็บอกแฟนนะแต่ครั้งนั้นก็คือพูดแล้วผ่านไป
อือฮึ คือนานมากแล้วใช่ไหม
นานมากแล้วค่ะ
แล้วทำไมอยู่ๆแล้วอยู่ๆไอ้วันนี้ต้องมาหาอาจารย์
เมื่อวันพุธน่ะมีอาจารย์เขาเปิดดูนอกรอบ
อ่า
แล้วเพื่อนโทรไป
ครับ
เราก็บอกว่าข้าอยู่ชะอำ
อือฮะ
ข้ามาทะเลข้ายังไม่ไปหรอก
อือ อือฮะ
แต่ตั้งหลังจากกลับทะเลอ่ะ
ครับ
มันเหมือนตัวเรามันจะ มัน
ไม่รู้สาเหตุ
ไม่รู้สาเหตุคือต้องมาแล้วก็นัดกลุ่มเพื่อนนะ
อือฮึ ครับ
ก็ตกลงว่าจะมาพร้อมกันแต่ถึงวันเวลามันไม่มีใครมา
อ่าฮะ อ่าฮะ
แต่เราอยู่ไม่ได้แล้วอ่ะเราบอกว่าเพิ่งแก่ไม่ไปก็ไม่เป็นไรข้าจะต้องไปก็เลย
อือฮึ อือฮึ
ให้โทรตามแฟนที่อยุธยาเขาไปทำนาที่นั่นก็เลย
อือฮึ
ชวนกันมา
มาแต่คิดว่าสาเหตุที่มาเนี่ยเพราะมีอะไรโดนจิตโดนใจไหมฮะ
มันน่าจะเป็นคำความฝัน
อ๋อแล้วฝัน
ความฝันเขาบอกว่ามึงทุกข์ขนาดเนี้ยทำไมมึงไม่ไปหากู
อืม อ๋อ
มึงหนีกูมาเกิดก็อย่างนี้แหละ
อือฮึ
เหมือนเราหนีท่านมาเกิดอะไรอย่างเงี้ยท่านพูดประมาณเนี้ยแต่เราไม่รู้ว่าคนพูดกับเราคือใคร
คือยังไงก็คือต้องมาแล้วก็ไม่รู้ว่าอาจารย์อยู่ที่ไหน
ไม่รู้ตั้ง GPS
ศาลนาคราชอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้
ไม่รู้
แล้ว
อาจารย์แห้วยังไงเราก็ไม่รู้
สุดท้ายวันนี้พอมาแล้วรู้สึกยังไงฮะ
ก็ ครั้งแรกที่มาถึงอ่ะจะคุยกับแฟนว่าเอ้ยที่นี่ดีนะกัลยาณมิตรที่นี่ดีมากเลยอ่ะเหมือนเรารู้จักกับเขามานาน
อือฮึ อือฮึ
การพูดคุยการแนะนำการอะไรอย่างเงี้ย
อือฮึ
เขาพูดดี
อือฮึ
เหมือน เรามาบ้านเราเลย เหมือนเรามาหาญาติพี่น้องเราอะไรอย่างเงี้ยนี่คิดกันอย่างนั้นนะ
อ๋อ อ๋อแล้วก็พบท่านอาจารย์แล้วเป็นไงบ้างครับ
ก็รู้สึกดีค่ะโล่ง
โล่งก็อยากจะให้เชิญชวนลูกศิษย์อาจารย์ที่ไม่เคยมาอยากจะมาที่ตำหนัก
ชวนต้องไปชวนแน่ๆเรารู้สึกว่ามาแล้วเราสบายเราโล่งแล้วเรารู้สึกดี
อยากจะให้ อบอุ่น อือฮึ
ในตัวเราอะนะ
วันนี้ก็ถือว่ากลับไปแล้วเราก็ได้อิ่มบุญมารู้สึกสบายใจ
ตั้งแต่ตอนเช้าอะเราบอกกันว่าวันนี้ปวดหัวมากเลย
อือฮึ
เรานั่งเรานอนเรานั่งเรานอนตลอดเวลาเลยนะแต่ตั้งแต่หาอาจารย์ตอนนี้เรารู้สึกเราหายปวดหัว
อือฮึ โหแล้วเนาะ
มันเหมือนมันโล่งอะมันไม่ปวดหัวแล้วอะ
อือฮึ อือฮึ
แต่ตอนขนาดตรงนี้เรายังนอนอยู่เลยนะ
อือฮึ
เรานอนเราบอกว่าเราก็บอก อะไรนั่นนักประราช
โอ้อนันตราช
นะบอกว่ามึงจะเลื้อยแล้วนะ หนูจะเลื้อยแล้วนะ
ซึ่ง
อย่าโกรธนะหนูไม่ไหวแล้วหนูจะเลื้อยแล้วนะเราก็นอน
อ๋อ ครับ
ตรงเนี้ยเราก็รู้ว่ามันไม่เหมาะสมแต่เราก็นอนไงเราจะต้องนอนก็นอน
อืม อืม แต่ก็รู้สึกว่ามาแล้วรู้สึกว่าสบายใจรู้สึกดี
ก็ดีค่ะดีแลรู้สึกโล่งแลอะไรดีก็เป็นบุญอย่างยิ่งที่ว่าได้เจออาจารย์ค่ะ
อือฮึ สบายใจ นะ ได้เจออาจารย์เนาะแล้วก็คิดว่าน่าจะมาอีกไหมฮะ
ก็คิดว่า 100% ค่ะที่จะต้องมาแล้วก็จะชวนเพื่อนมาด้วย
ต้องมาอีกเนาะ โอเคก็ยังไงกลับไปก็ขอให้เดินทางปลอดภัยประสบโชคลาภโชคดีนะครับ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะค่ะ
สวัสดีนะสวัสดีครับ
ครับวันนี้อาจารย์แห้วต้องขอขอบคุณนะหากท่านใด ศิษยานุศิษย์รักอาจารย์แห้วก็ กดไลค์กดแชร์กดติดตามอาจารย์บ้างนะสวัสดีครับ